สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนถ้าผมสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษ แต่ด้วยวิชามาต่างๆที่ผมสะสมมาทั้งหมดในการสอบ สิบสี่ ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กับผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่าง มาวันนี้นะครับ มีให้กูด่าอีกแล้วนะครับ มีคอมเมนต์นะครับ เหนื่อยครับพี่นะมาฟังคอมเมนต์กันหน่อยนะ คอมเมนต์ เหนื่อยครับพี่อยู่ปี สี่ จะจบแล้วภาษาอังกฤษยังไม่ดี แต่อยากฝึกแต่แทบแบ่งเวลาไม่ได้เลย ต้องฝึกทั้ง skill coding ทำโปรเจกต์จบแบบวันๆทำโปรเจกต์แค่ สาม ชั่วโมงก็เหนื่อยแล้วครับพี่ เสร็จต้องมาเรียนเพิ่ม skill coding ให้เก่งอีก ทีนี้เหนื่อยกว่าเดิม พอเหนื่อยก็อยากจะพักอยากจะดู YouTube Series พอดูก็เพลิน ไอ้เหี้ยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ฝึกอยากฝึกนะครับ แต่เหนื่อยชิบหายวันชีวิตนะ อืม แต่ก็ต้องสู้ต่อ มึงดูขัดสนกับตัวเองนะ คงต้องลดการดู YouTube Series ให้น้อยลง แล้วจริงจังกับการพัฒนา skill ให้มากขึ้น แต่นี่แหละผมรู้สึก รู้ ผมก็รู้แต่มันก็ยังเหนื่อยอยู่แล้วคุณคิดไปคิดมาคิดเยอะไปหมดจนคิดจนเหนื่อย โอเค โอเค อ่ะ มึงมาถูกทางแล้ว มาคอมเมนต์กูเนี่ย โอเค ผมสรุปให้ฟังนะครับ สรุปทั้งหมดที่เมื่อกี้แม่งพูดมานะครับ ก็คือมึงรู้อยู่แล้วนะว่ามึงต้องทำอะไร แค่มึงไม่ทำ เพราะมึงกำลังสงสารตัวเองนะ หลายคนเนี่ยความจริงทุกคนอ่ะแม่งรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไร ถ้าอยากได้คะแนนดีๆ อยากมีงานดีๆนะ อยากได้คะแนนสูงๆ อยากทำโปรเจกต์ดีๆ อยากมี skill อยากพูดภาษาอังกฤษได้ อยากสอบ IELTS ได้คะแนนดีๆ มึงรู้อยู่แล้วมึงต้องทำอะไรใช่ไหมมึงต้องอ่านหนังสือ มึงก็ต้องตั้งใจอ่าน มึงก็ต้องอดทนอ่านไป แต่มึงไม่ทำเพราะมึงกำลังสงสารตัวเองเหมือนไอ้เฮียนี่นะครับ สงสารตัวเองนะ บอกว่าเหนื่อยชิบหาย แต่ต้องสู้ เหนื่อยชิบหายนะ มึงลองดูกูดินะ กูตอนที่กูอยู่ปีสี่นะครับ กูต้องทำโปรเจกต์จบนะ กูต้องฝึกเขียนโค้ดเพื่อจะสมัครงาน apply job นะครับ ยังมีทำโปรเจกต์กับเพื่อนสตาร์ทอัพนะ กูจะต้อง run tutoring business ที่มีติวเตอร์อยู่ ยี่สิบสอง คนนะครับ ทำคอร์ส IELTS ออกมาขายนะครับ สอน consult ด้วยตัวเองเป็นสอนสดนะ กูยังต้องไปเที่ยว กูต้องไปม่อหญิงอีก กูไม่เหนื่อยเหรอ ฮะ กูไม่เหนื่อยเหรอ ถ้ามึงคิดว่ามึงเหนื่อย มึงก็จะเหนื่อยแล้วมึงก็ไม่ทำเหี้ยอะไรนะครับ แต่ถ้ามึงคิดมึงอย่าไปสงสารตัวเอง ถ้ามึงสงสารตัวเองทุกวันเนี่ย มึงบอกว่ามึงเหนื่อย มึงเหนื่อย มึงเหนื่อย มึงไปสะกดจิตตัวเองว่ามึงเหนื่อยทุกวัน มึงไปสงสารตัวเองทุกวัน แล้วชีวิตมึงจะอยู่ไหน มึงดู YouTube Series ไปเรื่อยๆไง มันไม่มี มันไม่มีคำว่าเหนื่อย มีแต่คำว่ามึงทำไม่พอ มึงต้องทำมากกว่านี้ เพราะสิ่งที่มึงต้องการที่มึงต้องการจะไป คือเป้าหมายที่มึงอยากไปจริง โอเค มึงลองคิดดูนะครับ ลองคิดดูนะ ถ้าเกิดว่า เอางี้ เอางี้ เอางี้แล้วกันนะครับ ทุกคนเลยนะ ลองคิดดูนะ ว่าถ้า แม่งบอกว่าอยู่ปีสี่นะครับ ถ้าตอนที่มึงอยู่ปีหนึ่งเนี่ย มึงแบ่งเวลาของมึงเนี่ยนะ ที่มึงดูหนังดูที่อะไรเนี่ยไร้สาระเนี่ย มาเรียนภาษาอังกฤษอย่างละนิด มึงมาเรียน coding อย่างละนิดนะครับ แล้วก็อะไรฝึกทำ เออ เรียนภาษาอังกฤษเรียน coding อย่างละนิดนะ อ่า ทุกวันนะจ๊ะ ตั้งแต่ตอนที่มึงอยู่ปีหนึ่งนะ ตอนอยู่ปีสี่เนี่ย มึงต้องมาเครียดแบบนี้ไหม โอเคไหม หลายคนบอกว่ากูจะพูดทำไมเนี่ยว่ามันทำอะไร มันทำอะไรไม่ได้ อ่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกห้าปีข้างหน้าที่มึงเรียนจบไปแล้วนะจ๊ะ ไอ้ห้าปีข้างหน้าที่มึงเรียนจบไปแล้ว มึงจะย้อนกลับว่าทำไมเวลานี้กูมานั่งดูซีรีส์ ทำไมเวลานี้กูต้องมาคิดว่ากูเหนื่อย เวลานี้กูต้องมาคิดว่ากูทรมานชิบหาย เพราะมึงไม่ได้ทำมากพอนะครับ ในอีกห้าปีข้างหน้ามึงจะรู้สึกว่า เออ ห้าปีที่แล้วกูควรจะทำมากกว่านี้นี่หว่า กูจะไปคิดทำไมวะว่ากูเหนื่อย เพราะฉะนั้นนะครับ มึงอย่าสงสารตัวเอง กูสรุปให้ฟังเลยนะ ไอคนเนี้ยที่คอมเมนต์มานะ พวกมึงเนี่ย หนึ่งในพวกมึงที่คอมเมนต์มาเนี่ยนะ มึงอย่าสงสารตัวเอง ถ้ามึงสงสารตัวเอง ถ้ามึงบอกว่ามึงเหนื่อย มึงทำงานเยอะแล้ว นั่นแหละ มึงก็เป็นได้แค่ อืม คนที่ไม่เก่ง coding ที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่ได้งานทำดีๆ นะจ๊ะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้ามึงอยากจะพัฒนาตัวเอง มึงอยากเก่ง coding มึงอยากเก่งภาษาอังกฤษ มึงอยากได้งานดีๆทำนะ มึงอยากจบด้วยเกรดสวยๆ สิ่งที่มึงต้องทำคือมึงอย่าคิดว่ามึงเหนื่อย มึงอย่าสงสารตัวเอง มึงจะต้องลุยไปเลย มึงคิดถึงเป้าหมาย ไม่ได้คิดถึงว่ามึงทำวันนี้ มึงทำงานไปเยอะแค่ไหนแล้วนะ เออ โอเค พอละวันนี้นะจ๊ะ มีคนมาตอบเลยนะ เป็นเหมือนกันค่ะนะ พวกมึงอ่ะไปดูเลย โอเค ใครอยากเรียน IELTS ผม add line มานะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร <laughs> คิดว่าคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ กด subscribe มีไฟนะครับ อยากให้ทุกคนที่เป็น subscriber ของกูเนี่ย มีไฟอ่านหนังสือไปด้วยกันนะ พัฒนาตัวเองทุกวันทุกคน เจอกัน บ๊ายบาย